เพิ่งรู้ว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์ในห้องน้ำเองมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ
สายฉีดชำระเรา
พอใช้ไปสักระยะตอนนี้เริ่มจะเยินแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนใหม่หมดทั้งเซตก็เลยคิดว่าจะลองเปลี่ยนเองแค่หัวฉีดก็พอ ซึ่งเราอยากได้เป็นแนวเรียบๆคล้ายๆอันเดิม แล้วก็ขอทนๆหน่อยไม่อยากเปลี่ยนบ่อย ไปได้มาใหม่เป็นอันนี้ทุกคนจะเป็นของ Rasland ซึ่งวัสดุเขาเป็นสเตนเลส304 ไม่เป็นสนิม แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยว่าไม่รั่วซึม 5 ปี
ไปลองเปลี่ยนกันเลย
ก่อนอื่นเราก็จะปิด stop valve ก่อนนะ
โอเค
น้ำหยุดไหลเรียบร้อย แล้วก็หมุนหัวฉีดของเก่าถอดออกมา
อันเดิม เย้ยน้ำมันหยด
นะอย่าลืมหาอะไรมารองด้วยนะออกมาแล้วตรงสายมันมีคราบอะไรไม่รู้ดูสกปรกนิดนึงนะก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ถอด เสร็จแล้ว
ก็ใส่หัวฉีดอันใหม่เข้าไปแทนที่หมุนหมุนหมุนเฮ้ย
เสร็จแล้วจ้า
แค่นี้เองเหรอเออมันง่ายกว่าที่คิดอะนึกว่าจะยากกว่านี้นะเนี่ย
ทีนี้มาลอง
ดูน้ำที่ออกจากหัวฉีดกัน
ตัวเนี้ยมันจะปรับ
ได้2แบบด้วยนะ เป็นแบบใส่น้ำสเปรย์ก็ใส่น้ำแบบนุ่ม
แล้ว แล้วยังมี
ฟังก์ชันอีกอย่างซ่อนอยู่สำหรับเวลาจะล้างห้องน้ำแล้วขี้เกียจกดค้างไว้ตลอดคือ รุ่นนี้เขาสามารถยกก้านขึ้นแบบนี้เพื่อล็อกน้ำไว้ได้เลย ช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้นไม่ต้องกดค้างให้เมื่อย ตรงหัวฉีดจริงๆเขาออกแบบมาให้สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะ แต่เราลองดึงๆหมุนๆแล้วมันไม่ออกก็ช่างมันละกันอาจจะต้องมีเทคนิคละมั้งเอาเป็นว่าใครที่หัวฉีดในห้องน้ำเริ่มรั่วเริ่มเยินหรือน้ำไม่นุ่มอยากเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่อยากวุ่นวายเปลี่ยนเยอะก็ลองเปลี่ยนแค่หัวฉีดดูก่อนก็ได้นะทำเองง่ายด้วยเราแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้านะ
เดี๋ยว